สวัสดีค่ะ ชื่อลุงนภาค่ะ ที่ตัดสินใจมาเรียนคอร์สของอาจารย์เกียรติเนี่ยนะคะทีแรกอ่ะ น้องๆที่ออฟฟิศบอก TikTok มันก็ไม่น่าจะยากนะพี่ เราสามารถเรียนรู้จากวิดีโอหรือจากออนไลน์ก็ได้อยู่แล้วนะพี่ทำไมเราต้องไปเรียนล่ะเราก็เอ๊ะ นั่นสิแล้วทำไมต้องไปเรียนอ๋อแต่ที่เราตัดสินใจแล้วเนี่ยเราต้องมาเรียนเนี่ยเพราะว่า มีคำหนึ่งที่เราสะดุดใจก็คือว่า เราจะขายของยังไงให้มันมีระบบ เราสามารถขายของทั่วๆไปได้โดยการแบบ face to face กับลูกค้าเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าพอมาอยู่ในโลกของออนไลน์ปุ๊บเนี่ย เรายังไม่ใช่มืออาชีพ เราต้องการหามืออาชีพที่มาเป็น consult กับเราได้จริงๆ แล้วเราไปไม่เสียเวลาไม่หลงทางนะคะ เราก็เลยตัดสินใจมาเข้าคลาสอาจารย์นะคะตอนนี้ สิ่งที่เราได้หลังจากที่เราเข้ามาแล้วโอเคการเรียนบอกว่าคอร์สเนี้ย ได้ดูน่าจะไม่มีอะไร แต่ข้างในมีอะไรค่ะเขาบอกว่ามาเรียนเถอะ คุ้มมากๆเพราะสิ่งที่เราได้เนี่ยคุณ ไม่สามารถได้จากการ search ในออนไลน์ หรือ search เอาจากข้อมูลพื้นฐานทั่วไป เพราะมันเป็น เคล็ดลับ เขาเรียกถ้าภาษาชาวยุทธจักรเขาเรียกว่า คัมภีร์นะคะขอบคุณมากค่ะที่ได้มีโอกาสที่ได้ร่วมคลาสนี้นะคะ ดีใจมากเลย เพราะเหมือนเราเจอขุมทอง